สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Executioner นะครับ ว่าพวกเขามาจากไหนแล้วก็ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง Executioner มีต้นกำเนิดมาจาก Imperial Fist ครับ เป็นผู้ที่สืบทอดเชื้อสายโดยตรงมาเป็นรุ่นที่ 3 เรียกว่า Third Founding ในต้นปีศตวรรษที่ 32 ผู้นำคนแรกพวกเขาครับ มีชื่อว่า Fafnir Rand ครับ ผู้มีตำแหน่งเป็น Centurion Captain ของ Imperial Fist ปฏิบัติการมาตั้งแต่ช่วงของ Great Crusade ครับ เขาเป็นชาวอินวิทนะครับ ตั้งแต่แรกเลยประชากรดาวบ้านเกิดของ Imperial Fist ครับ เขานะครับเคยเป็นศัตรูในเผ่านะครับที่ว่าต่อต้านกันในช่วงที่ว่าตอนที่ดอนยังเพิ่งแบบมาใหม่ๆนะครับ แล้วเขาก็ได้รับการเกณฑ์เข้ามาอยู่ในกฎหน่วยของ Imperial Fist นั่นเอง มีส่วนร่วมนะครับในช่วงสงครามฮอรัสเทซี่เขาบัญชาการกองยานนะครับ แล้วก็หน่วย Breacher ครับ มีตราสัญลักษณ์เป็นรูปขวานคู่ ซึ่งมันเป็นอาวุธประจำตัวของเขาครับ เป็น Power Axe คู่ ฟัฟเนียครับ เป็นนักรบที่ดุดันและก็ไม่กลัวตายครับ เขามักจะเป็นแนวหน้าในการบุกโจมตีเสมอ ในการช่วยเหลือผู้ภักดีที่อิสวาน 3 ครับ กองยานของ Imperial Fist ที่นำโดย Alexis Polux ครับ เข้าปะทะกับ Iron Warrior กลุ่มยานของฟาฟเนียครับทำหน้าที่ในการบุกขึ้นยานของข้าศึก แล้วก็วางระเบิดทำลายแบบให้มันเกิดระเบิดลูกโซ่ขึ้นมา เมื่อมีคำสั่งครับให้ถอนกำลังออก กลุ่มของฟาฟเนียครับเป็นชุดสุดท้ายที่ยอมรับคำสั่งแล้วก็ถอยออกมาครับเรียกว่ากำลังติดพันอยู่ไม่อยากออก หลังจากนั้นครับก็มาอยู่แนวป้องกันระบบสุริยะเตรียมรับการโจมตีจากฝ่ายทรยศครับจนกระทั่งจบสงครามฮอรัสเทซี่ครับเข้าสู่การโต้กลับไล่ล่าฝ่ายทรยศที่ยังหลงเหลืออยู่ เป็นที่รู้จักกันในเหตุการณ์ที่เรียกว่า Great Scouring จนกระทั่งมีบัญญัติ Codex Astartes ขึ้นมาครับแล้วก็อย่างที่ทราบดีกันว่าในช่วงแรกนั้นโรโกดอน Primarch ของ Imperial Fist ไม่เห็นด้วยกับการแยก chapter เลย การแบ่งกองกำลังออกเช่นนี้นะครับถือว่าทำให้กองกำลังของ Astartes เนี่ยอ่อนแอไปครับจนเกือบจะเกิดสงครามกลางเมืองอีกครั้งหนึ่งแต่แล้วครับเขาก็ยอมรับบัญญัตินี้ในท้ายที่สุดฟับเนี่ยครับยังคงทำหน้าที่เป็นกัปตันของ company อยู่ครับนำเข้าสู่การรบเช่นเดิมและดอนครับก็เป็นผู้ที่เห็นแล้วว่าโอเคฟับเนี่ยมีความสามารถที่เยอะมากแล้วก็สามารถที่จะไว้ใจได้ครับเขาก็เลยบอกว่าฟับเนี่ยแบ่งทัพไปสร้าง chapter ใหม่ของเจ้าในแบบของเจ้าเลยไม่จำเป็นต้องแบบ Imperial Fist จ๋าๆดอนครับเป็นคนผลักดันเองซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากนะที่ว่าโรโกดอนเนี่ยเป็นคนผลักดันให้ก่อตั้ง chapter ฟับเนี่ยครับเขาก็รับคำสั่งมาโดยตรงครับไม่มีคำว่าต่อรองต่อเถียงใดทั้งสิ้น ก็มาสร้างในนามของ Executioner ครับเหตุผลที่เลือกใช้ชื่อว่า Executioner ครับเพราะว่าในช่วงสงคราม Great Scouring ครับตัวของฟับเนี่ยเองครับเขาเชื่อว่าการที่เขามีตัวตนอยู่ณตอนนี้มันคือการที่เขาได้กลายเป็นเพชฌฆาตขององค์จักรพรรดิไปเรียบร้อยแล้วถ้าใครได้ฟังเรื่องของ Space Wolf มาก็แบบเอ๊ะซ้ำนะพี่อะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าให้เขาไปนะครับเขานะครับได้นำความเชื่อนี้ส่งต่อให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาที่ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ โครงสร้างของ chapter ครับอยู่บนพื้นฐานของ Codex Astartes ครับมีการแบ่งออกเป็น 10 company มีกำลังพลเพียงแค่ 1,000 นายทว่าครับก็มีการเปลี่ยนแปลงภายในบางส่วนออก จากเดิมที่จำเป็นที่จะต้องมี Devastator Squad ครับหน่วยยิงสนับสนุนอาวุธหนัก ถูกตัดออกครับแล้วก็ข้ามขั้นไปเลย ให้เหล่า Battle Brother ครับที่เป็น Assault Squad เนี่ยเป็นไปเลยเป็นยาวๆไปครับจนกระทั่งจบ Tactical จบการศึกษาไปเลยครับในที่สุดไม่ต้องเรียนรู้เรื่องของการยิงอาวุธหนักอะไรทั้งนั้นครับไม่มีหน่วยนี้ไม่มี เนื่องด้วยวิถีการรบของพวกเขาครับเน้นการต่อสู้ในระยะใกล้แบบถาโถมเข้าใส่ มากกว่าการโจมตีด้วยอาวุธหนักจากระยะไกล ความจำเป็นของหน่วย Devastator ครับจึงถูกตัดออกไปและให้เป็นการฝึกฝนการต่อสู้ระยะประชิดที่มากยิ่งขึ้น แทนที่นะครับหน่วยนี้ด้วยการใส่ Stern Guard Veteran เข้ามาครับเป็นนักรบชั้นสูงของ chapter เข้ามาทดแทน มีหน้าที่พิเศษของ Chaplain ด้วยนะครับ Chaplain นะครับปกติแล้วเราจะทำหน้าที่ในการควบคุมคนเฉยๆครับแต่ของ chapter นี้เขาจะทำการนับยอดสังหารของทุกๆคนครับใต้บัญชาการ จดบันทึกการรบครับไม่ว่าจะเป็นชัยชนะหรือแพ้ โดย Chaplain ของพวกเขานะครับจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป นั่นก็คือเขาเรียกว่า Death Speaker และเป็น Chaplain ทั่วไปครับ ส่วน Lord Speaker of the Dead ครับจะเป็นตำแหน่งของ High Chaplain อีกทั้งครับยังมีจำนวนของ Chaplain ที่มากกว่า chapter อื่นมากพอสมควรครับเรียกว่าอาจจะมากกว่าปกติเสียด้วยซ้ำครับ อันหนึ่งก็คือว่าหน้าที่ของพวกเขาครับคือการต้องจดบันทึก การสูญเสียไปโดยไม่มีผู้รับช่วงต่อนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ และรูปแบบการรบของพวกเขาครับที่เน้นการพุ่งเข้าใส่ศัตรูโดยไม่คำนึงถึงชีวิตตนเองจำเป็นต้องมีคนคอยคุมสติครับและปลุกกำลังใจในการรบอยู่เสมอ โดย Chaplain ครับประจำการในทุกๆ company มากน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่กำลังพลครับและความรับผิดชอบส่วนมากก็อยู่ที่ประมาณ 3 คนขึ้น ทาง High Chaplain ครับ ก็มีอีกหน้าที่หนึ่งนะครับนอกจากการควบคุมทั้งหมดแล้ว นั่นก็คือการเป็นผู้พิพากษาครับไต่สวนเรื่องราวต่างๆ ของใน chapter รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับนอก chapter ด้วยประมาณว่าเนี่ยเราไปสู้ศึกนี้มาแล้วคนคนนี้มีความผิดว่ายังไงผิดไม่ผิดยังไงทว่าครับการที่เขามี Chaplain เยอะไม่ได้หมายความว่าพวกเขาคลั่งศาสนาครับพวกเขาไม่เหมือนกับ Black Templar แต่อย่างใดเลย จนกระทั่งในยุคหนึ่งครับถูกตั้งคำถามว่ามีความภักดีต่อศาสนาจักรจริงหรือไม่ครับทำให้ทาง Chaplain ของ chapter นี้นะครับต้องแสร้งทำเป็นว่าเผยแพร่คำสอนบูชาองค์จักรพรรดิดั่งเทพ แต่เนื้อแท้แล้วครับ Chaplain ของ Executioner นั้น มองศาสนาจักรเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการยึดเหนี่ยวผู้คนเท่านั้น ไม่ได้สนใจว่ามีความสำคัญอะไรทั้งนั้นเลย และมองว่าผู้ศาสนาจักรเนี่ยงมงายกับความเชื่อที่ไร้เหตุผลครับ ทาง Chapter Master เองครับก็จะถูกเรียกว่า High Executioner ทำหน้าที่เช่นเดียวกับ Chapter Master ทั่วไปครับ แต่ความแปลกมันจะอยู่ที่เรื่องของการได้รับตำแหน่งครับ ปกติแล้วการได้รับตำแหน่งของ Chapter Master ครับคือการโหวตรวมกันครับ แต่ผู้ที่รับตำแหน่ง Chapter Master ของ Executioner แล้วนะครับ หากคนใดมีความที่ไม่เหมาะสมกับการตำแหน่งนี้นะครับเหล่า War Council ก็คือจะเป็นกลุ่มของกัปตัน กลุ่มของ Chaplain แล้วก็ Librarian ครับ ทั้งหมดครับจะมารวมตัวกันแล้วก็ตัดสินว่าเนี่ย คุณไม่เหมาะกับการเป็นตำแหน่งนี้แล้ว ถ้าไม่ยอมออกโดยดี เขาจะทำการส่ง company กัปตันครับ คนใดคนหนึ่งคนใดก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น company 1ถึง10 มาจาก 10 ก็สามารถสู้ได้ เข้าดวลกันครับ ดวลจนกว่าใครจะชนะ ก็คือว่าให้ตายกันไปข้างหนึ่งครับ แล้วคนคนนั้นรับตำแหน่งเป็น chapter master คนต่อไปครับ อาจจะดูโหดร้ายกับป่าเถื่อนครับ แต่กับพวก Executioner แล้ว นี่คือการคัดสรรตามธรรมชาติที่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นจะสามารถอยู่รอดได้ ในการอบรมสั่งสอนคนใน chapter เองครับ ก็มีความคล้ายคลึงกับทาง Imperial Fist ครับ ที่ให้ความสำคัญต่อเกียรติยศถึงที่สุดเลย แต่ในเรื่องอื่นๆแล้วก็แลดูแทบจะไม่เหมือน Imperial Fist แต่อย่างใดครับ พวกเขาไม่ชอบแนวการป้องกันครับ กลับตรงกันข้ามเลยชอบการพุ่งเข้าใส่หาศัตรู สอนเรื่องการให้ความเคารพต่อนักรบผู้กล้าบนสนามรบครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเดียวกันหรือศัตรู จากที่ได้เห็นครับในศึก Badab War เมื่อปะทะกับ Howling Griffin ครับ จะเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยให้เกียรติต่อผู้ตายเพียงใดครับ เน้นเรื่องของการทำภารกิจให้ลุล่วงแล้วก็จากไป ไม่ทำการยึดครองหรือสร้างฐานนะครับในพื้นที่นั้นๆเด็ดขาด เดิมทีแล้วครับ พวกเขาเนี่ยเป็น Fleet Based Chapter ครับ ไม่มีดาวบ้านเกิดเป็นหลักเป็นแหล่ง ทำหน้าที่ปกป้อง Imperium ด้วยความโหดร้ายและความดุดันเสมอมา สิ่งหนึ่งครับที่ทำให้พวกเขาดูไม่ดีเลย นั่นก็คือลักษณะนิสัยของเขาครับ ก็คือว่าการตัดหัวของข้าศึกครับที่สังหารไปได้กลับไป ไม่ได้เพื่อสะสมครับ แต่เพื่อใช้เป็นหลักฐานว่าตนเองเนี่ยได้ทำการสังหารไปกี่คนแล้วครับ และหลังจากนั้นจะทำการทิ้งไปหมดครับนั่นก็คือ chaplain นะครับจะเป็นคนจดบันทึกว่าอ๋อโอเค ได้มากี่หัวเจ้ามาได้กี่นี้นะโอเค หัวนี้เป็นพวกหัวของ space marine กี่คน หัวของมนุษย์ธรรมดากี่คนก็ว่ากันไปก็จดเอาไว้ครับ หลังจากนั้นก็จะทำการทิ้งไปหมดเลยครับ เพียงแต่ว่าจะมีบางประเภทครับ เรียกว่าหัวบางหัวที่เป็นหัวของแม่ทัพ หรือว่าหัวของตัวแทนที่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ค่อนข้างมากครับ ดูแล้วมีความสำคัญครับ จะถูกเก็บไว้จะถูกเก็บไว้หรือจะถูกนำไปประดับบนร่างกายครับ บนเกราะอะไรต่างๆครับ ประมาณว่านี่คือหัวของเจ้าตัวนั้น นี่ข้าปราบมันได้อะไรประมาณนี้เป็นของประจำตัวก็ได้ หรือส่วนใหญ่แล้วครับ ส่วนมากแล้ว จะถูกเก็บเข้าคลังครับ เป็นประวัติศาสตร์ของ chapter ไป เช่นเดียวกันครับ กับพวกสิ่งของต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเอยหรือว่าเครื่องประดับอะไรครับ ที่ดึงมาจากร่างของศัตรูครับ พวกนี้ก็จะถูกเก็บมาด้วย ก็คือเป็นตัวแทนเหมือนกันครับ ไม่จำเป็นต้องตัดหัวเสมอไป บางอย่างครับเอามาแทนได้ พวกนี้ครับ ถ้าหากมีค่าก็จะถูกเก็บไว้เช่นเดียวกัน แล้วก็เก็บเอาไว้ในคลัง chapter เช่นเดียวกัน หากไร้ค่าครับ เมื่อประเมินแล้วก็ทิ้งไปเหมือนกันครับ ไม่เก็บไว้ทั้งนั้น ดังนั้นครับทำให้เกราะของทางExecutioner เนี่ยมันเต็มไปด้วยพวกของขวัญต่างๆ ที่เขาเก็บมาบนเกราะนะครับมันก็เลยดูแบบป่าเถื่อนมากทำให้เหล่า Astartes ครับจาก chapter อื่นเนี่ยเวลาร่วมงานด้วยก็จะมองว่าแบบ พวกนี้มันคนเถื่อนในคราบของ Space Marine ชัดๆเลยแต่หารู้ไม่เลยว่าเนื้อแท้ของพวกเขาแล้วนะครับมีระเบียบมากมายและก็มีเกียรติยศครับมากกว่าหลาย chapter เสียด้วยซ้ำดังนั้นครับพวกเขาจึงจะทำทุกวิถีทางเพื่อขจัดความด่างพร้อยที่มีต่อ chapter ตนเองด้วยเลือดของศัตรูเรียกว่าเป็น chapter ที่เน้นเรื่องของเกียรติยศเป็นหลักแล้วครับไม่ทำการแบบดูถูกคนอื่นเลยเขาจะเงียบๆทำงานแบบปกติไป เช่นเดียวกับ chapter ลูกของ Imperial Fist ทุกคนครับนั่นก็คือจะมีคำสั่งลับครับนั่นก็คือ Last War Protocol ครับที่จะเป็นการรวมตัวของผู้สืบเชื้อสาย Imperial Fist ทั้งหมดครับมาปกป้องเทราจากภัยพิบัติคำสั่งนี้ครับถูกใช้หลังจากที่เกิดสงคราม War of the Beast ขึ้นมาครับช่วงกลางของศตวรรษที่ 32 หลังจากที่พวกเขาเนี่ยก่อตั้งมาได้ประมาณแค่ 500 ปีเท่านั้นช่วงนั้นก็โรโกดอนก็หายไปแล้วเขาได้ทำงานร่วมกับ Crimson Fist ครับทำการปกป้องเทราเรื่องราวของพวกเขาครับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งข้ามมาไกลเลยครับช่วงของศตวรรษที่ 36 เกิดเหตุที่ว่าคาร์ดินัลบรูชาริสครับเป็นนักบวชชั้นสูงของศาสนาจักรครับเกิดบ้าอำนาจขึ้นมาครับและจะตีตัวออกห่างครับแล้วก็ตั้งอาณาจักรของตนเองพร้อมกับมีผู้สนับสนุนมากมายครับทำการรุกรานเฟนริสครับก็คือเขาไปอยู่ในเขตแดนแถวๆใกล้ๆเฟนริสครับแล้วก็ไปบุกดาวบ้านเกิดของ Space Wolf ครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดมนุษย์ธรรมดาศาสนาจักรคิดจะบุก Space Wolf ซึ่งแน่นอนว่ามันจบไม่สวยครับพวกที่บุกไปเละแน่นอนหลังจากนั้นครับก็มีการเรียกกำลังพลของ Space Marine ครับเพื่อทำการปราบคาร์ดินัลบูชาริสคนนี้ครับหนึ่งในนั้นก็คือ Executioner ครับที่ตอบรับเป็น chapter แรกๆร่วมด้วย Angel of Absolution และก็ Raven Guard ครับแน่นอนว่า Space Wolf อยู่ในนี้อยู่แล้วพวกเขาครับแสดงความโหดเหี้ยมในการสังหารอย่างดุเดือดครับจนได้รับฉายาจาก Space Wolf ว่า เขาซาเคนครับหรือประมาณว่า Laughing Axeman ครับเป็นภาพสะท้อนพวกเขาครับที่ไล่ล่าตัดหัวทุกคนครับที่กล้าหยิบอาวุธต่อต้านพวกเขา ก็คือว่าพวก Space Wolf เห็นพวกนี้แล้วประมาณว่าไอ้พวกเนี้ยมันหัวเราะไปมันสู้อย่างสนุกสนานครับแล้วก็ตัดหัวศัตรูไปแบบเหมือนฟินอะอะไรประมาณนั้นนะครับมันทำให้แบบพวก Space Wolf บอกว่า ไอ้พวกนี้ก็ประหลาดดีเหมือนกันแล้วมันก็ยังใช้ชื่อตนเองว่าข้าคือเพชฌฆาตขององค์จักรพรรดิก็โอเคยกให้ถือว่าเหมาะสมแล้วกันนะครับ แต่ความดีนะครับของทาง Executioner นี้ก็คือว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเขาจะต่อสู้กับผู้คนที่กล้าหยิบอาวุธต่อต้านเท่านั้นผู้ใดครับที่ไม่ต้องการต่อสู้หรือว่าเป็นแค่พลเมืองธรรมดาทั่วไปครับจะถูกละเว้นครับไม่ทำร้ายดังนั้นเลยในศึกนี้นะครับที่โนวาซูริสครับชนชั้นปกครองทั้งหมดครับถูกประหารครับแล้วก็ตัดหัวมากองไว้กลางถนนเรียกว่าเยอะมากๆนะคือเขาบอกว่าอย่างน้อยๆน่าจะ100 หัวได้ครับถูกวางไว้กลางถนนเลยครับเป็นการย้ำเตือนว่าอย่าได้หันอาวุธใส่พวกตนเป็นเด็ดขาดและอย่าได้กบฏต่อ Imperium หลังจากนั้นครับ Executioner ก็ได้รับเลือกครับให้เป็นผู้ที่สืบทอดต่อเรียกว่าเป็นรางวัลของเขาแล้วกันว่าเจ้าทำดีมากเลยได้รับการขยาย chapter ครับ ประมาณว่ามีผู้สืบทอดต่ออย่างน้อยพวกแกเนี่ยไม่สูญพันธุ์แน่นอนกำเนิดเป็น Iron Champion และต่อมาก็คือ Crimson Axe ครับสอง chapter นี้เป็น chapter ที่เป็นทางการของ Executioner นะครับที่เป็นผู้สืบทอดมันจะมีอีก chapter หนึ่งครับที่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าครับเขาชื่อว่า Skull Taker คือแต่ละอันน่ะคือสายแบบ ตัดหัวทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เข้ามาในช่วงที่ปีศตวรรษที่37ครับก็คือหลังจากนั้นประมาณพันปี พวกเขาครับจากเดิมที่เป็น chapter Fleet Base ครับอยู่ล่อนเร่ไปทั่วครับได้รับดาวบ้านเกิดครับก็คือดาวสเตเจียแล้วก็อควาเรียนครับเป็นดาวแฝดครับแล้วพวกเขาตั้งฐานทัพอยู่บนดาวเคราะห์น้อยครับระหว่าง2ดวงดาวแฝดนี้ตั้งชื่อว่า Draken Wall ครับถึงจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลขนาดนี้ครับ Executioner ไม่เคยตัดขาดจากโลกภายนอกเลยครับเขายังคงเชื่อมต่อกับ Imperium อยู่เสมอเส้นทางการเดินยานและท่าอวกาศมากมายครับอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆนี้และได้รับความรับผิดชอบจากพวกเขามาโดยตลอดก็คือพวกเขาครับคอยให้การดูแลตลอดว่านี่ตรงนี้นะมีอย่างนี้มาก็ทำให้ทาง Imperium ครับไม่ได้ว่าอะไรก็ประมาณถึงจะดูโหดร้ายแต่พวกเขาเนี่ยก็ดูเป็นผู้เป็นคนดีปกติ นิสัยอย่างหนึ่งครับของพวกเขาที่ชัดเจนเลยตั้งแต่เดิมนะครับก็คือว่าการที่จะเลือกโจมตีและวางแผนครับให้มีการสูญเสียน้อยที่สุด เท่าที่จะทำได้เน้นไปด้านการบุกมากกว่าการตั้งรับครับก็เรียกว่าคือเขารู้อยู่แล้วนะว่าลักษณะการโจมตีของเขาเป็นยังไงก็คือการโถมเข้าใส่ดังนั้นครับการโถมเข้าใส่แบบมีสติถือว่าดีกว่าการโถมเข้าใส่แบบไร้สติ แต่ในบางครั้งครับเมื่อการต่อสู้เนี่ยเริ่มยืดเยื้อครับนิสัยเดิมของ Imperial Fist ครับจะกลับมาก็คือว่าพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ครับยืนหยัดต่อสู้อย่างไร้ความกลัวตายครับบ่อยครั้งครับที่จะปล่อยให้ความกระหายเลือดเนี่ยครอบงำครับบุกฝ่าไปทำลายศัตรูจนย่อยยับครับมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไม Chaplain ถึงเยอะก็คือต้องคอยเรียกสติทุกครั้งครับว่าเอ้ยจังหวะนี้เราต้องหยุดแล้วหรือถ้าไม่หยุดก็ลุยไปให้จบเลยทีเดียวจบๆไป ทางด้านเกราะของพวกเขาเองครับก็มีสิ่งที่น่าหวาดกลัวนะครับก็คือว่าเกราะเนี่ยจะเป็นสีเทาอมฟ้าครับดูหม่นหมองครับก็เรียกว่าคุณเนี่ย Space Marine ใช่ไหมร่างสูง2เมตรกว่าแล้วก็เกราะที่หม่นๆขนาดนี้เหล่าทหารผ่านศึกของพวกเขาครับจะมีการทำสีเพิ่มเติมด้วยทำการสีทองแดงครับอยู่บนเกราะหัวไหล่สองข้างแล้วก็บนหมวกบางครั้งครับส่วนเข่าก็จะมีด้วยมีพร้อมกับหมายเลขของ company ว่าอยู่ company ไหน ชุดเกราะนี้นะครับก็จะมีการประดับด้วยสิ่งต่างๆครับที่เก็บมาจากศัตรูไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของอาวุธกระดูกบริเวณชิ้นต่างๆหรือกระทั่งกะโหลกครับที่เก็บมาด้วยและรวมถึงหนังที่ถลกออกมาครับจนบางครั้งผมอ่านแล้วก็ต้องถามตนเองว่า ไม่ใช่ Night Lord แน่นะ แต่ก็ใช่ครับไม่ใช่ Night Lord พวกเขาเป็น Executioner ครับก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ ทางด้านสายบัญชาการแล้วนะครับ กัปตันนะครับจะรับตำแหน่งที่มีชื่อว่า Warlord ครับมีอิสระในการปฏิบัติการได้อย่างเต็มที่เลย จะไปที่ไหนสามารถไปได้ครับ ไม่มีปัญหาคุมได้ทั้ง company เลยโดยไม่มีใครขัด หากแต่ครับบางครั้งเนี่ยครับก็จะต้องอยู่ภายใต้การเฝ้าดูของ chaplain ครับที่ประจำ company อย่างที่บอกไปว่ามีถึง 3 นายต่อ company ครับหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำขึ้นอยู่กับว่าใหญ่ขนาดไหน ทางด้านยุทโธปกรณ์ของพวกเขาครับก็มีสัญญาและสัมพันธ์อันดีครับต่อ Forge World Griffon ครับและฐานเสบียงที่อยู่ในพื้นที่ครับใกล้ดาวบ้านเกิดเป็น chapter ที่ยึดมั่นหลักการ Codex Astartes สูงมากคอยปฏิบัติงานอยู่เรื่อยมา ลักษณะนิสัยครับอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือว่าเขาไม่ชอบการใช้มอไซค์ครับเกลียดการใช้มอไซค์มาก คือถ้าใครใช้มอไซค์เขาจะไม่ชอบ ก็คือเจอ White Scar ก็จะแบบขยะแขยงไม่ชอบเลยพวกใช้นี้ เขาจะชอบใช้พวกเป็น Land Speeder ครับในการสอดแนมเขาบอกว่าถ้าจะสอดแนมใช้ Land Speeder แต่ถ้าหากว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องใช้ยานเกราะหนักก็แน่นอน พวกเรามีเหมือนกัน ก็คือจะงัดมาใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นครับ ส่วนมากแล้วก็จะเน้นเรื่องของการปะทะในระยะประชิดหรือระยะใกล้เสียมากกว่า การต่อสู้ของพวกเขาครับ ในปีศตวรรษที่ 39 ครับ พวกเขาก็เจอกับปัญหาใหญ่ครับ หลังจากที่รุ่งเรืองมานานนั่นก็คือการบุกมาของ xenos ปริศนาครับ ที่พวกเขาไม่ทราบเลยว่ามันคืออะไร พวกมันครับมาพร้อมกับพวก Ork จำนวนมาก รุกมาถึงดาวบ้านเกิด เหล่า Executioner ครับรวมตัวกันต่อต้านและสูญเสียไปมากมายครับ จน Drakenwald ครับกำลังจะถูกบุกทำลาย จู่ๆครับกองกำลังของ Astral Claw ก็มาช่วยเหลือเอาไว้ได้ครับทำการขับไล่ศัตรูออกไปได้ทั้งหมด ณตอนนั้นเองครับที่ Executioner ครับเหลือกำลังพลเพียงแค่ 300 นาย ตกเป็นหนี้ชีวิตกับ Astral Claw ครับ โดยเฉพาะกับ Chapter Master คนที่จะเกิดในอนาคตครับ ก็คือ Lufgt Huron นั่นเองครับ ตอนนั้นเขายังบริสุทธิ์อยู่ไม่มีการปนเปื้อนของ Chaos เลย พวกเขาครับจึงสัญญาว่าหาก Astral Claw มีปัญหาเมื่อใดจะรีบไปช่วยอย่างเต็มที่เป็นสัญญาเลือดต่อกัน ต่อมาหลายปีครับก็มีการบูรณะ chapter ครับ ในช่วงปีที่ 137 ศตวรรษที่ 40 ครับ Executioner มีส่วนร่วมในการไล่ล่า Rogue Trader ครับ ที่ถูกครอบงำโดย Chaos นามว่า Hector Raven ครับเหล่า Executioner ทำหน้าที่ในการบุกยานครับ บุกยานเรือธงนะครับ ยานนี้มีชื่อว่า Night Hag ครับ มันทรงพลังมากครับ พวกกองยานทั่วไปของ Imperial เนี่ยแทบจะแตะมันไม่ได้เลย Executioner ครับ ใช้วิธีการบุกฝ่าเข้าไป บุกขึ้นยานไปเลยแล้วก็ยึดมันครับ เพราะว่ายานลำนี้ครับ มันมีระยะยิงที่ไกลมากและทรงพลังมากๆครับ จึงไม่สามารถบุกตรงๆได้ เมื่อบุกขึ้นได้แล้วครับ ก็ทำการต่อสู้ในที่แคบครับ ก็อย่างที่รู้กันว่ายานเนี่ยมันแคบมากครับ บนนั้นครับเจอกับ World Eater และท้ายที่สุดครับก็สามารถชนะได้ครับ สังหาร World Eater ได้ทั้งหมดตัดหัวมัน แล้วก็เจอเจ้า Rogue Trader Hector ครับก็ทำการสังหารทิ้ง ในที่สุดก็ยึดยานลำนี้ได้ เพื่อเป็นการตอบแทนครับในการส่วนร่วมในครั้งนี้ Night Hag ได้ถูกมอบให้กับพวกเขาครับและทาง Mechanicus เนี่ยได้ทำการชำระล้างการปนเปื้อนของ Chaos ทั้งหมดเลย กลายเป็นหนึ่งในยานหลักนะครับของพวกเขาในการต่อสู้ของ Executioner เข้าสู่ศตวรรษที่ 41 ครับ พวกเขาก็ถูกโจมตีอีกครั้งหนึ่งครับ โดย xenos ลึกลับแต่ไม่ใช่ตัวเดิมนะ พวกนี้ครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีร่างกายเป็นโลหะสีดำ ครั้งนั้นครับ High Chaplain ทาซาเคนครับได้นำการโจมตีฝ่าวงล้อมออกไปได้ครับ พร้อมกับทำการสังหารผู้นำของ xenos แลกมาด้วยตาข้างหนึ่งของเขา เมื่อรายงานกลับไปทาง Imperium แล้วครับ ก็เป็นที่สรุปกันได้ว่า นี่คือการปะทะกันและพบกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการครับ ระหว่างมนุษยชาติและเนครอนในปัจจุบันเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยและพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่เจอ ไม่นานนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ Executioner ก็ดันเข้าไปพัวพันกับสงคราม Badab War จนได้ และเรื่องก็เป็นไปอย่างที่ผมเล่าไว้ในคลิปของ Badab War ครับ แต่ผมจะสรุปให้นะกันนะครับว่า Executioner ทำอะไรไปบ้าง โดยสรุปเลยนะครับก็คือว่า Executioner เข้าร่วมสงครามครับ แต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าต้องการอยู่กับฝ่ายใด แต่เพราะสัญญาเลือดที่มีต่อ Astroclaw ครับ เมื่อครั้งที่มาช่วยเหลือพวกเขาในตอนนั้นช่วยประมาณว่าบริสุทธิ์ใจ แม้กระทั่งครับทำให้พวกตนเนี่ยจะต้องไปยืนอยู่ผิดฝั่งของสงครามก็ตาม ใน Badab War ครับเหล่า Executioner เป็นหนามยอกอกของทุกๆฝ่ายครับ กองยานที่เคลื่อนไหวได้ไวของเขาครับ และกำลังต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวนี้ ความแปลกของพวกเขาครับก็คือว่าทุกครั้งที่ปะทะกับ Astartes ครับจะไม่ทำการสังหารทั้งหมดครับปล่อยให้มีผู้รอดชีวิตกลับไปทุกครั้ง สิ่งนี้ครับทำให้ฮูรอนแห่ง Astral Claw ครับหัวเสียไปมากเพราะเขาคิดว่านี่มันคือการโยนเกมทำให้พวกมันไม่แบบไปสามารถรวมพลกันได้รายงานข้อมูลต่างๆได้เนี่ยมันไม่ดีเลย จนกระทั่งครับความชั่วร้ายของ Astral Claw ปรากฏต่อหน้า High Chaplain ทอซาเคนครับเมื่อครั้งที่พวกเขาครับรับคำสั่งในการโจมตี Battle Barge ของ salamander ซึ่งทาง salamander ครับก็ยอมแพ้แต่โดยดียอมวางอาวุธให้ ในตอนนั้นเองครับที่ Astral Claw ครับเผยธาตุแท้ออกมาทำการขโมย gene seed ของ salamander และ gene seed ของ chapter อื่นในสงคราม การปฏิบัติต่อผู้ตายเช่นนี้ถือว่าไร้เกียรติต่อ Executioner มากครับ พวกเขาเห็นหลักฐานทุกอย่าง จึงประกาศเลยว่าจะตัดสัมพันธ์กับ Astral Claw ทวงคืน gene seed ทั้งหมดและสังหารผู้ที่ทรยศทั้งหมดจนสิ้นไปครับ ในศึกครั้งนั้นครับเขาสามารถสังหารกลุ่มที่มาขโมย gene seed ไปทั้งหมดเลย แล้วก็จากไปแบบเงียบๆ หลังจากนั้นครับ Executioner กลายเป็นกองกำลังไร้สังกัดครับที่คอยออกล่าถล่มพวก Astral Claw อยู่เรื่อยๆครับสังหารผู้ใดก็ตามที่กล้าขวางทางครับแม้ว่าจะเป็นฝ่ายภักดีก็ตาม จนเมื่อ salamander ครับต้องออกหน้าครับเจรจาให้ Executioner หยุดยิงและออกจากสงครามนี้ไปครับเพื่อรอการตัดสินโทษ พร้อมกับเสนอตัวไปครับว่าเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะประกันให้ว่าเนี่ยพวกเจ้าเนี่ยเป็นคนที่มีเกียรตินะตอนที่ข้ายอมแพ้เจ้าก็ไม่ทำอะไรข้าแถมยังช่วยซะด้วยซ้ำผลที่ตามมาก็คือว่าการลงโทษให้ทำสงครามไถ่บาป100 ปีครับห้ามไม่ให้เติมกำลังโดยเด็ดขาด ดาวบ้านเกิดก็ถูกริบไปครับแต่ทาง salamander ก็เสนอตัวว่าเดี๋ยวพวกเขาจะดูแลให้และร่วมด้วย chapter ผู้สืบทอดครับอีก2 chapter คอยดูแลมาตลอด100ปีครับเรียกว่าไม่ยุ่งกันเลยแต่ว่าก็คือดูแลให้ตลอดคอยทำความสะอาดให้อะไรอย่างนี้เป็นปกติครับคือไม่ทำการวุ่นวายกับพวกเขา ในช่วงสงครามไทบาปนี้เองครับที่ Executioner ครับใช้ความระมัดระวังสูงครับในการเข้าสู่สนามรบแต่ก็ยังคงสร้างชื่อเอาไว้ครับในการต่อสู้อย่างต่อเนื่องอย่างในปี 965 ครับพวกเขาปะทะกับดินแดนของมนุษย์โบราณครับที่อยู่ในใจกลางของจักรวาล ทว่าครับกลุ่มมนุษย์พวกนี้กลับเป็นลูกหลานของ Rogue Trader ครับที่ทรยศ Imperium มาตั้งนานแล้วครับจึงจำเป็นที่ต้องปะทะแล้วก็ประหารพวกเขาไปจนหมดสิ้น ต่อมาครับก็เป็นการไล่ล่าพวก Astral Claw ครับหรือที่ปัจจุบันกลายเป็น Red Corsair ไปแล้วครับกระจัดกระจายโดยไม่ลดละครับ จนช่วงท้ายของสงครามไทบาปพวกเขาครับ ก็ปะทะกับ Necron อีกครั้งหนึ่ง สามารถต่อสู้ครับจนสามารถทำลาย Tomb World ของพวกเขาได้ครับและหลบหนีออกมาได้ทันเวลา เป็นอันจบสงครามไทบาปพอดีก็โชคดีครับระหว่างเดินทางกลับมานี้เองครับ ก็มาเจอกับยานขนส่งครับที่ส่งมาโดยกาลิมานครับมาเสริมกำลังพลด้วยไพมาริสแล้วก็เหล่า Executioner ที่เหลือครับต่างก็สมัครใจครับเข้ารับการผ่าตัดรูบิคอนกลายเป็นไพมาริสเช่นเดียวกันกลายเป็นกองทัพไพมาริสล้วนณปัจจุบันในทันทีครับเหตุผลนะครับที่พวกเขาเนี่ยยอมแปลงร่างกลายเป็นรูบิคอนนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าการที่ท่านรูบิเต้กาลิมานมาถึงที่นี่และมอบของขวัญชิ้นใหญ่นี้พวกเราหมายความว่าพวกเรากำลังจะได้เขียนบทบาทใหม่ในประวัติศาสตร์ของ Imperium ของตนเองที่สะอาดขาวมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นเหมือน ในความคิดของพวกเขาครับว่าคือนี่คือการเริ่มต้นใหม่พวกเขาคือ second chance นั่นเอง ในทางด้านของนิยายโลกความจริงเราบ้างนะครับ เดิมทีแล้วนะครับ Executioner เป็น chapter ที่แค่ถูกพูดถึงเท่านั้นครับเล็กน้อยจริงๆแทบจะไม่มีการบทบาทอะไรเลยชัดเจนครับอย่างเช่นแค่การพูดถึงว่าถูกก่อตั้งเป็นรุ่นที่3นะครับเท่านั้นเองแล้วก็มาโผล่ในสงครามนิยายบาดับวอร์นิดหน่อยครับจนเมื่อมีการเขียนใหม่มีการเขียนใหม่แล้วก็มี codex ขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆครับมาเติมเนื้อหาตรงนี้ไป เกิดการเขียนนิยายบาดับวอร์แบบเต็มที่ขึ้นมามีการพูดถึงมากขึ้นครับและบทบาทสุดแปลกของพวกเขาที่เรารู้กันในสงครามบาดับวอร์และเมื่อทาง Black Library ครับทำการเขียน Horus Heresy ขึ้นมาใหม่ก็มีการพูดถึงผู้ก่อตั้งครับอย่างฟัฟเนียรานขึ้นมาครับเพราะว่าเขาเนี่ยคนคนนี้อยู่เคียงข้างดอนเสมอมาครับต่อสู้ตั้งแต่แรกเริ่มจนจบสงครามและยังเป็นผู้ที่ไล่ล่าฝ่ายทรยศจนเรียกว่าขับไล่กลับเข้าวับไปเกือบหมดเลยนั่นเองนะครับคนคนนี้มีบทบาทมากจริงๆแล้วผมน่าจะทำแยกให้ด้วย <laughs> แต่ว่ามันเป็นบทบาทเล็กๆน้อยๆเนาะคือเขาเป็นผู้บัญชาการภาคสนามที่อยู่กับดอนเสมอเป็นตัวเอกตัวหนึ่งเลยซึ่งปกติแล้วครับเดิมทีแล้วนะครับ Horus Heresy รุ่นแรกๆเลยก่อนที่เขาจะทำการรีใหม่เนี่ย มันจะมีแค่การพูดถึงว่าผู้บัญชาการทางภาคพื้นดินของ Imperial Fist จะมีเพียงแค่โรโกดอนเท่านั้น พอภายหลังครับมีการขยายเนื้อเรื่องมาก็มีพับเนรานมีซิกมันอะไรพวกนี้ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของ Executioner แบบค่อนข้างที่จะละเอียดผมพยายามหาหลายข้อมูลมานะว่านี่ตรงนี้นะเป็นจุดนี้จุดนี้ส่วนรูปภาพต้องขออภัยด้วยเพราะว่า chapter นี้มีรูปน้อยมากน้อยมากจริงๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรูปนิ่งๆเป็นพวกแบบ ชุดเกราะยืนเท่ๆอะไรอย่างนี้แต่ก็บอกไว้ก่อนว่า ผมดูแล้วกี่ทีมันเหมือนเป็น Night Lord มากกว่าจะเป็น <laughs> มันเหมือน Night Lord มากกว่าจะเป็นImperial Fist แล้วก็มันเหมือนเป็น Space Wolf ซะมากกว่าซะด้วยซ้ำครับแต่ก็ล่ะ ถือว่าเขาเป็น Imperial Fist ที่มีเกียรติสูงเหมือนเดิมแล้วกันเพียงแต่ว่าวิธีการของเขาเนี่ยแตกต่างกันออกไปก็เรียกว่าเป็น character ที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับในฐานะของเพชฌฆาตแห่ง Imperium Executioner Chapter นี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย